สวัสดีครับ วันนี้ผมมีสิ่งดีๆมานำเสนอ
โอ้น่าเบื่อน่าเบื่อน่าเบื่อโอเคนะครับผมก็คือทุกคนเนี่ยนะครับผมสามารถสมัครสมาชิกได้แล้วตอนนี้นะครับผมก็มีหลาย
นั่นคือ เฮ้ย
rate ราคาเลย35 บาท80 บาทแล้วก็200 บาท300 บาทแล้วแต่พวกมึงรวยเลยถ้าเกิดว่าเองเนี่ยรวยก็จัดไปเลย300 บาทถ้าเกิดว่าเองเนี่ยพอดีก็200ถ้าเกิดว่าเองเนี่ยนะครับผมอยาก support พี่ก็35 บาทก็ได้หรือว่า80 บาทก็ได้ครับผมถ้าเกิดว่ายังไงเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเนี่ยนะครับผมสมัครแล้วเนี่ยสามารถ add เพื่อนในเกมผมได้นะครับผมใครสนใจนะครับผมรีบไปสมัครเลยแล้วก็แคปรูปมาส่งใน Facebook ผมได้เลยนั่นเองนะครับผมโอเคอย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆด้วยนะครับเฮ้ยไอ้หนุ่มทุกท่านเนี่ยนะครับกำลังมองหาร้าน Robux เนี่ยนะผมขอแนะนำเลยร้าน FBC Shop นั่นเองนะครับผมก็ rate เนี่ยอยู่ที่ rate 5เลยนะครับผมมีทั้งระบบกลุ่มแล้วก็ ID Pass เนี่ยนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยสนใจนะครับผมลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้ส่งไวแน่นอนปลอดภัย 100% นะจ๊ะโอ้ยโอ้โห ไอ้อ้วนเพิ่งตื่นมายามเช้าเลย โอเคตอนนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า I GHOUL X นะครับทุกคนครับโอเค ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมจะมาทำการสอนฟาร์มแล้วก็แจกโค้ด KINGNONKD ด้วยนะทุกคนผมบอกเลยว่าผมเนี่ยดีใจแล้วก็ตื้นตันมากที่ผมเนี่ยได้โค้ดมา แต่ผมไม่รู้ว่ามีคนอยู่ในเซิร์ฟผมด้วยหรือเปล่าขอดูหน่อยชึบโห UKK Gamer มันคือใครอ่ะเออนั่นไงนั่นไงผมเจอแล้วผมเจอแล้วผมเจอแล้ว
นี่คือใครอ่ะคือใครอ่ะเขา
ผมเจอแล้ว
คือใครอ่ะเอ้ย
เขาคือใครอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีสวัสดีสวัสดีสวัสด
สวัสดีครับผม หนอน ผม สวัสดีครับผมี
เป็นไงล่ะ หนอนงั้นเหรอ นี่ไง ฆ่าไปเลยดิ อย่าบ้ากับพี่ โอเคนะครับผมทุกคนครับ
แล้ว โหดอย่างเงี้ย
ก็ในวันนี้เนี่ยผมมากับไอ้ไก่ด้วยซึ่งผมเนี่ยจะมาทำการสอนฟาร์มนะครับหรือว่าจะมาสอนแจกโค้ดไม่ใช่สอนแจกโค้ดดิมาแจกโค้ดทั้งหมดหรือว่าโค้ดใหม่ทั้งหมดเอาง่ายเลยนะครับผมก็
เออ
อยู่ใต้ล่างคลิปนี้อะไรนะเฮ้ยมึงใจเย็นมึงใจเย็น
เอา มึง เออเอาเอาเอาเออ
เฮ้ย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 มึงโหดเกิน
เออ มันหนีมาเออเออเออเอ
สุดยอดสุดยอดเพื่อนสุดยอดเลยสุดยอดเลย
อ สุดยอดมาก
สุดยอดเลยนี่ไงโอเคทุกคนครับก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาสอนนี่นะครับผมทั้งหมดเลยเนาะบางคนก็ยังงงว่าโทษครับมึงสอนแบบทีเดียวไม่ได้นะคือผมจะสอนทั้งหมดเลยก็คือฝั่ง CG แล้วก็ฝั่งกูเนี่ยครับผมการที่เราเนี่ยมาแบบนี้ครั้งแรกเนี่ยผมจะไม่สอนตีบอสก่อนสอนตีบอสเดี๋ยวคลิปหน้าละกันนะครับผมคลิปนี้ก็จะมาสอนแบบ basic เนี่ยนะครับผมก็สามารถฟาร์มตามได้ไหมอันนี้เนี่ยผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับผมแต่ก็เป็นการเล่นแบบ basic แล้วก็ฟาร์มแบบ basic เนี่ยนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยละกันนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ช่องเพื่อนผมไว้ครับเพื่อนผมใกล้แสน sub แล้วแต่มันดังกว่ากูนะเอาตรงเลยแต่ว่าไม่มีคนรู้จักมันแต่ว่าคือไม่มีคนรู้จักมึงถูกไหม
เอา ใช่
โอเคนะครับผมก็ใครเดียวนะครับผมพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูคลิปไปได้ผมป่าไปดูกันเลยครับผม let's go โอเคเพื่อนไอ้ไก่คือแม่งเด็กเนี่ยบอกว่าอยากได้
เออ
OWL มึงเห็นอาวุธที่กูถือปะ
เออเห็น
คือมันเป็นอาวุธที่โหดที่สุดในเกมนี้แล้วเว้ย
โคตรเท่อะ
ใช่โคตรเท่กูเป็นลูกแอดมินเองมึงรู้ปะเอ้ยไม่ใช่ลูกแอดมินกูเป็นเขาเรียกว่าไงอ่ะคือกูยิ่งกว่าแอดมินอ่ะกูสั่งแอดมินได้อ่ะง่ายเลยเว้ย คือทุกคนอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเรามาแจกโค้ดก่อนดีกว่านะครับผมโอเคโค้ดผมเนี่ยนะครับผมก็คืออย่างนี้ปะโค้ดนะครับผม KINGNONKD ประมาณนี้นะครับ ใช่หรือเปล่าวะ
อุ้ยลอง
ก
ต้องลองต้องลองู
เขียนว่าโค้ดผิดหรือเปล่าวะเพื่อนฮะ
ไม่รู้อะ
แต่ว่ามึงลองใส่โค้ดที่กูส่งให้ไปเมื่อกี้ดิ
ไม่รู้ ก็ไม่ผิดก็ไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิด
อ๋อแปลว่าพี่แซมยังไม่ได้แก้ให้ผมเลยนะครับแต่ว่าลงคลิปนี้ไปก็ใส่ได้เองนะครับผมก็ได้1 ล้านเยนนะประมาณนั้นแหละนะครับจะได้1ล้านเยนแน่นะค้รับแต่ก็มันจะมีโค้ดหนึ่งเว้ยที่ได้50ล้านเยนนี่ครับผมก็นี่แหละโค้ดนี้เลยที่เพื่อนผมใส่ให้นี่นะครับผมนี่นะครับโค้ดนี้
โอ ไง
ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้เนี่ยครับผมตอนนี้ไอ้ไก่มีเลยใช่ไหมเพื่อน50ล้าน
ใช่มีแล้วก็ใช้ไปแล้วครับโอ้50 ล้านคือแบบว่าเข้ามาก็ได้เงินเลยเข้ามาก็รวย
โคตรโหดอ่ะโคตรเฟี้ยว
ค่า
โคตรเฟี้ยวเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะพูดเยอะเกินไปไม่ได้ เดี๋ยวเด็กก็หาว่าพูดนะครับมึงเกาะเสียงเพื่อนดังอะไรประมาณนี้เนี่ยไม่ดีนะโอเคนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาแจกโค้ดนะครับโค้ดก็อยู่ใต้คลิปนี้เลยละกันโอเคก่อนอื่นเลยเนี่ยผมจะสอนฝั่งกูลก่อนนะทุกคนครับโอเคมาเลยเพื่อนอยู่ไหนเนี่ย
คือ
เพื่อนกูอยู่ไหนเนี่ยตอนเนี้ย
โอ้แล้วมันก็ให้กูอยู่ดี
ไหน
อยู่ดีครับ
อ๋อ
กูมาเลย
ตามกูมาตามกูมาตามกูมามาเร็วๆโอ้โหคือผมก็ไม่รู้นะเว้ยว่าที่ซื้อกูเนี่ยอยู่ตรงไหนนะเดี๋ยวผมจะลองตามมาเพื่อนกด X ก่อนกด X ก่อน กด X วิ่ง
กด X แล้วกด X แล้วกด X แล้ว
โอเควิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาใช่เหรอวะทำไมวิ่งช้าจัง
เนี่ยแล้วนี่ไง
<laughs> ตามวิ่งมึงโคตร epic เลยไอ้เหี้ยเอ้ย ตามกูมาตามกูมาตามมาไก่มึงหลงทางเลยฮะทางนี้
เหมือนเด็กแบบวิ่งตามรถไอติมอะไอติมไอติม
ไอติมจ๋ามาที่เร็ว ช่างมันเถอะเว้ย
ใช่เลยอันเนี้ย
ใช่มากเลยใช่เลย
เออถ้าวิ่งเนี่ยใช่เลยอะ
ตามกูมาตามกูมาไม่รู้ว่าตรงซื้อกูนทางนี้ทางนี้ทุกคนครับจะอยู่ตรงที่หลังร้านกาแฟครับผมมึงเคยดูโลกูนปะ เคยไหม
เออ
<laughs> ไม่เคย
อ่า
กูไม่เคยแน่ๆเลยโอเคนะครับผมฝั่งกูเนี่ยนะครับผมก็แนะนำเป็นหางโนโลเนี่ยนะครับผมการเป็นหางโนโลเนี่ยคือเป็นหางอะไรก็ไม่รู้นะผมก็จำไม่ได้ อ่ะผมกดไม่ได้ทุกคนครับเอาง่ายเดี๋ยวผมจะให้ไอไก่แคปรูปเลยละกันไก่มานี่มึงแคปรูปด้วยนะโอเคไหมมึงกดตรงนี้
ครับ แคปรูปแคปอะไรฮะ
เดี๋ยวบอกตรงนี้กดตรงนี้มึงจะอ่านเป็นโนโลอ่ะลองกดไปเห็นปะเห็นปะ
ครับ อ่า
มีอะไรขึ้นไหม
มีอะไรขึ้นวะ
เอ้ามึงก็กดดีคลิกดีคลิก
อ๋อมีช็อป มีช็อปมีช็อป
แล้วก็มึงเห็นตรงที่เขียนว่าโนโลไหมมันเท่าไหร่นะราคามันอะ
อ่า
10 กว่าล้าน
12 ล้านครับ 12 ล้าน
12 ล้านใช่ โอเคซื้อมายัง
คือแป๊บหนึ่งนะ
มึงกดซื้อได้เลยด้วยเยนอะ
เออ คือกูยังไม่ได้โหลดโปรแกรมแคปรูปมาเว้ยเพื่อน
ไม่มึงกด print screen เลยตรงคีย์บอร์ดอะ
เออเนี่ย
แค่นั้นแหละเดี๋ยวค่อยส่งให้มาไหนลองดูดิ
เออ
ซื้อดิซื้อมึงซื้อก่อนเพื่อนมึงซื้อก่อน
กดเลขหนึ่งโอ้
ห่างบักไอ้สัตว์ จระเข้ไม่อยากฆ่ากู
เห็นงูดูไหมเห็นงูดูไหมเห็นงูดูบ้าง
มึงตามกูมามึงตามกูมาโอเคหลังจากนั้นเนี่ยทุกคนก็สามารถฟาร์มได้เลยนะชิวๆเลยอ่ะมึงลองฟาร์มดู
เออฟาร์ม
คือไม่คือมึงต้องแบบจุกอ่ะมึงต้องจุก กูว่ามึงเข้าไปมึงตายแน่นอนเว้ยมึงต้องมีการ step การแบบโอ้โหดูดิ
เก็บ
คือเพื่อนผมมันโง่นะอุ้ยพูดผิดเพื่อน
อ๋อคือ เราต้องอยู่ไกลๆใช่ไหม
ใช่มึงอย่าไปเดินใส่มึงอย่าเดินใส่มึงกด shift lock ดิมึงไม่ได้ shift lock หรือเปล่ามัน
อ๋อต้อง Caps Lock
Caps Lock ก่อนแล้วก็แล้วก็เดินไปแล้วก็ตีไปถอยหลังแล้วก็ตีไปมึง เพื่อนผมมันไม่เป็น
มันใช้ยากอะใช้ยากกว่าที่แล้วอะ
อ่ะเดี๋ยวออกก่อนเพื่อนออกมาก่อนคือเดี๋ยวจะทำการอ่ะสมมุตินะครับผมเป็นไอห่างโนโรอะไรกันนะครับคือทุกคนเนี่ยตีแล้วก็ถอยแบบนี้นะครับเงี้ยทุกคนเงี้ยตีแล้วถอยอย่างเงี้ย เงี้ยเพื่อนอย่างเงี้ยทุกคนตีแล้วถอยอย่างเงี้ยนะครับ
เออ
อ่ะ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ใช่ใช่มึงต้องตีแล้วถอยอย่างงี้
อ๋อ
มึงอย่า
ถอยอย่างงี้
แบบมึงอย่าเข้าไปบวกกับมันมึงก็ตายดีฮะ
อ๋ออย่างเงี้ย อ๋ออย่างเงี้ยอ๋อ
โอเค ประมาณนี้นะครับผมก็แนะนำเป็นหางโนโรเลยนะครับผมวิธีการฟาร์มเนาะ
อ๋ออย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ลองตีกูดูลองตีกูดูลองตีกูดู
<laughs>
Nope. ดูกูฆ่าแม่งเลยฮะ
แล้ว
โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมการที่เราเนี่ยจะฟาร์มแบบว่าของกูนะทุกคนก็ใช้หางโนโรฟาร์มได้ครับผมคือเพื่อนผมก็เล่นไม่เป็นแหละนะครับแต่ว่าผมขี้เกียจเปลี่ยนง่ายๆเลยนะครับคือเราตีอย่างเงี้ยทุกคนอย่างเงี้ยแบบมันจะมี
มันไม่โดนวะ ครับเดี๋ยวเป็นครับ
hitbox มาเนี่ยนะครับผมนี่ก็ตีได้นี่นะครับมึงลองดูดิเนี่ยมึงหันหลังทำไม
อ๋อมี hitbox ไม่เออ เออนี่โดนแล้วโดนแล้ว
เพื่อนกูมันเล่นไม่เป็นจริงๆทุกคนครับโอ้โหเฮ้ยกูตายเหมือนกันไอ้ไก่กูตายเฮ้ยเอ้ย
วู
โคตรเหี้ยเลย
วู เออ
โอเคก็ประมาณนั้นละกันนะครับผมสำหรับการฝั่งของกูลนั่นเองนะครับโอเคต่อไปเนี่ยนะครับผมคือฝั่ง
เวรกรรมนะครับ
CCG เนี่ยนะครับผมโอเค CCG เนี่ยผมก็แนะนำก็คือจะเป็นดาบนี่นะครับผมที่มันเป็นเคียวอ่ะที่คลิปที่แล้วเราแบบบอกไปแล้วกันนะครับผมก็คือผมบอกไปแล้วแหละนะครับผมคลิปที่แล้วเนาะ มาทุกคนครับผมก็ได้ทำการใส่โค้ดแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะบายให้ทุกคนดูเลยนะโอเคผมจะซื้อทุกคนดูเลยละกันเรียบร้อยนะครับผมโอเคก็นี่นะครับมันจะเป็นเคียวนะผมจะลองเปิดให้ทุกคนดูเลย แป๊บหนึ่งโอ้ยช้ามากเลยผมเปิดไม่ได้อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง จะเป็นเคียวแบบนี้นะครับผมแป๊บโอ้โหนี่นะครับเคียวนี่เนี่ยนะครับผมก็ผมจะแนะนำนะคือเราเนี่ยฟาร์มไปเลยเนี่ยนะครับผมเกมนี้เนี่ยนะครับผมพี่แซมบอกว่าฟาร์มวันเดียวไม่มีวันตันนะครับผมก็ต้องเล่นเล่นไปเรื่อยๆทุกคนเอาง่ายเลยนะครับโอเคกดตัว F นะครับผมนี่จะเป็นท่าแบบนี้นะคือทำแบบนี้ไปเรื่อยๆทุกคนครับนี่เห็นปะจะเป็นแบบนี้นะคือเราเนี่ยกด F ไปเรื่อยๆนี่ อันนี้เนี่ยแค่นี้เองนะครับผมคือเราก็เล่นแบบนี้ไปนะ แบบนี้เลยนะครับผมนี่แค่นี้นะครับเราก็จะฟาร์มเวลแบบง่ายๆเลยสำหรับฝั่ง CCG นั่นเองนะครับผมก็ใครจะเล่นกูเนี่ยก็ใช้หางโนโลแทนละกันนะครับผมนี่คือเป็นฝั่งของ CCG นะครับอาจจะเจอ high rank อะไรก็ประมาณนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเราก็ต้องค่อยๆ ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับผมจนเราโหดนั่นเองนะครับไม่มีใครแบบอยู่ๆเข้ามาแล้วก็โหดเลยนี่นะครับผมถ้าไม่มีแบบแนวผมนี่นะครับคือขอแอดมินนะฮะโอเคทุกคนครับก็ประมาณนี้สำหรับการสอนนี่นะครับผมแล้วก็โค้ดเนี่ยอยู่ใต้ล่างคลิปนี้สามารถเอาไปใส่กันได้เลยละกันนะครับโอเคไอไก่มานี่ไก่ไก่ไก่กูพามานี่ก่อน
โอนโอนโอนดูวิชากูเนี่ยดูวิชากระต่ายขาเดียวกูเนี่ย
ว่า ไหน ไอ้เออ
ตึงตึง
นี่ไงนี่ไง นี่ไงเป็นกูลไง
กูจะ
โอเค
ศึกษาวิชา
แป๊บแป๊บเพื่อนแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวกูจะบอกคนดูเว้ยคือเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้คนดูเลยแล้วกันนี่เดี๋ยวผมจะทำการฟาร์มนะอันนี้คือแบบชิวๆไปเลยแล้วกันนะครับผมคือฟาร์มเนี่ยมันง่ายเว้ยสำหรับฝั่ง RCG กับกูเนี่ยฟาร์มแค่นี้นะครับผมแค่ใช้โนโลกับไอ้ดาบนี่แล้วกันนะครับผมนี่เห็นปะฟาร์มง่ายนะครับผม เนี่ยไม่จำเป็นต้องมีหรอกนะครับผมไอ้พวกนั่นน่ะ ไม่ต้องมีพวกไอเทมมันโหดก็ฟาร์มได้นะครับผมไม่ใช่บอกพี่อ้นครับมึงมี OWL นี่มึงเลยโหดอะไรประมาณนี้นะครับมันไม่เกี่ยวนะเว้ยคือเองก็ทำได้นะครับผมแค่ฟาร์มแบบนี้ไปเนาะนี่ใช้ skill ก็ได้นะครับฟึบอย่างนี้แล้วก็ combo วึบนี่เรียบร้อยนะครับตอนแรกเนี่ยผมจะแนะนำนะอัพ stat นะครับผมก็คืออัพไอ้ควิงเก้ก่อนละกันนะครับผมสับ ฝั่งสามหนึ่งสับฝั่งกูนะครับผมก็อัพอะไรนะเรียกว่าอะไรนะเพื่อนของมึงอ่ะลองดูที่ stat มึงดิมันอ่านว่าอะไรอัน
เรียกว่า
ที่สอง
แคกูเล่แคกูเน่
คาคุเนะ คาคุเนะนะครับผม
อ๋ออ๋ออ๋อภาษาจีนภาษาญี่ปุ่น
ใช่ใช่คาคุเนะนะครับผมทุกคนครับก็อัพคาคุเนะไปแค่นี้นะครับผมไม่จำเป็นต้องอัพแบบว่าเลือดก่อนนะคืออัพให้เราโหดก่อนละกันให้แบบ
ภาษาญี่ปุ่น
one shot one kill ได้อะไรประมาณนี้นะครับผมก็น่าจะ easy easy สำหรับพวกเรา ไอไก่มันชอบมาไก่อู้ ไก่มันชอบมาบวกกับผมเว้ย
กูพยายามจะมาฆ่ามึงกับเพื่อน
นี่ไง combo อ่ะแบบ combo แบบเนี้ย combo แบบนี้ทุกคนแค่นี้นะครับผมก็จะฟาร์มแบบ easy แล้วเว้ย
คัมเบอร์
ก็อย่าลืมมาใส่โค้ดผมด้วยละกันนะครับผมโค้ดผมเนี่ยพิมพ์ผิดไปด้วยครับจริงๆมันต้องเขียนว่าโค้ดแล้วก็ sub to KINGNONKD นะครับผมตามแบบนี้นะแบบนี้เลยนะครับผมนี่แค่นี้เนี่ยก็จะได้โค้ดละ1 ล้านนั่นเองนะครับผม โอเคทุกคนครับก็ประมาณนี้เนาะไก่สำหรับวันนี้นะครับแล้วก็มาสอนเด็กน้อยนะครับผมประมาณนี้ก่อนละกันเพราะว่า
ใช่ครับ เบอร์
มันไม่มีอะไรเยอะแยะเลยเว้ยทุกคนแค่การฟาร์มเนี่ยมันไม่ได้ยากกินขนาดนั้นเองนะครับผมก็เกมนี้เนี่ยมันต้องค่อยๆฟาร์มนะครับวันเดียวไม่สามารถตันได้นั่นเองนะครับผมถึงแบบว่าให้เพื่อนมาช่วยก็เถิดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าช่วยตีบอสเนี่ยน่าจะผมไม่รู้นะแต่ว่าพี่แซมเขาบอกว่าถึงตีบอสยังไงก็ไม่สามารถขึ้นวันเดียวได้แน่ๆนะครับเขาบอกมาอย่างนี้นะก็ต้องเล่นหลายๆวันหน่อยละกันนะครับผมโอเคไก่ปิดคลิปโชว์กูดิ ปิดคลิปยังไงช่องมึงอะ
ผมวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe ให้ KINGNONKD ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
แค่นี้
ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ของกูนะต้องแบบว่าขอคนดูแบบดีๆคนดูครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามผมด้วยนะครับโอ้ยอย่างนี้เว้ย
นั่นแหละ อ๋อ ขอ take สองนะ
แบบ
take สองนะ
ใช่ใช่
โอเคผมวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์ and subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
ใช่เราชาย บ๊ายบายครับผมนี่ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่า ผมไม่อยากพูดเลยละกันเอาง่ายคือถ้าเกิดว่ายังไงผมจะมาแจกแบบเขาเรียกสูตรนะครับผมก็อย่าลืมติดตามรับชมได้เลยผมจะเอาสูตรโกงมาบอกทุกคนเว้ยคือผมจะไปลองหลอกถามพี่แซมว่าพี่แซมครับมีสูตรโกงอะไรหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ก็ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากได้สูตรโกงอะไรก็คอมเมนต์มากดไลค์มาบ๊ายบายครับผมสคริปต์นี้บ๊ายบายจ้า